งานเข้าเต็มๆ จวกดาราอินฟลูไปคอนบรูโน่ มาสทำคอนเทนต์เปิดแฟลชใส่หน้าตัวเอง เต้นลงสตอรี่ คนแถวนั้นไม่ขำ ไฟมันแยงตาค่ะ อุทาหรณ์สายคอนเทนต์ จันจิขอโทษรับผิด ยอมรับว่าไม่มีมารยาท เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟัง เรื่องดราม่าล่าสุดนี้นะคะ เกิดขึ้นในคอนเสิร์ต Bruno Mars Live in Bangkok ของพ่อหนุ่ม Bruno Mars ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 30 ถึง 31 มีนาคม 2567 ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่จริงๆนะคะ เพราะว่า Bruno เนี่ยเป็นนักร้องเบอร์ต้นๆ ที่มีน้ำเสียงยอดเยี่ยม เคยได้รับรางวัลแกรมมี่ แถมเพลงก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกตัวพ่อมาถึงเมืองไทยขนาดนี้ใครๆก็ไปดูค่ะ แฟนเพลงล้นราชมังทั้ง2รอบ งานนี้นะคะ แฟนคลับก็ประทับใจสุดๆ เพราะว่าบรูโน่เนี่ยทำถึงมากจริงๆ สวีทแฟนชาวไทยแบบสุดๆ แต่ดราม่ามันอยู่หลังจากนี้ค่ะ เวลาไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะ ว่าคนที่ไปดูหลายคนก็เป็นสายคอนเทนต์ค่ะ ไอการยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอลงสตอรี่สั้นๆแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ไม่ปกติก็คือการเปิดแฟลชใส่หน้าตัวเอง เพื่อจะได้เห็นหน้าตัวเองชัดๆ แล้วถ่ายคลิปตอนเต้นเอาไปลงสตอรี่แบบนี้ค่ะ ก็คือในคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็จะมืดๆใช่ไหมคะ ถ้าถ่ายวิดีโอหน้าตัวเองมันก็จะมืดมองไม่เห็น สายอินฟลูหลายท่านค่ะ ก็เลยใช้มือถือเนี่ยสาดแฟลชเข้าหน้าตัวเองเลยค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆแสบตา ถูกรบกวนด้วยแสงแฟลช จะ enjoy คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ เพราะว่าแสงตรงนี้เนี่ยมันสว่างเหลือเกิน แถมคนที่จะถ่ายบรูโน่บนเวทีก็ถ่ายไม่ได้อีก ใน X นี่เดือดเลยค่ะ อย่างคุณคนนี้นะคะบอกว่าเพื่อนนี่โชคร้ายมาก เจอคนไม่มีมารยาท คือเข้าใจว่าอยากถ่ายคอนเทนต์ตัวเองลง แต่คือมันกระทบคนอื่นค่ะ แฟลชแสบตาแบบสุด และเพื่อนคือถ่ายบรูโน่บนเวทีไม่ได้เลย สงสารนาง นางสะกิดบอกแล้วว่าแสงมันทำให้คลิปคนอื่นพังก็ไม่สนใจ หันไปขำกับเพื่อนต่อไม่รู้จะหาคำไหนมาด่าจริงๆนะ ได้คอนเทนต์ไปแล้ว ได้ footage ไปแล้ว แต่เพื่อนร่วมคอนเสิร์ตตรงนั้นได้ประสบการณ์ไม่ดี จำไปตลอดชีวิต เหมือนไปดูหนังแล้วมีคนถีบเก้าอี้ คนมันจำได้นะ เดี๋ยวก็ออกมาแค่ขอโทษ แล้วก็ทำเหมือนจบ เพราะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว งานนี้ดาราสาวที่ไปร่วมคอนเสิร์ตคือจันจิ จันจิรา ได้ออกมาทวิตข้อความใน X ค่ะ คือถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนในคลิปที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ แต่ว่าคุณจันจิก็เป็นคนเปิดแฟลชเหมือนกัน งานนี้นักแสดงสาวได้ออกมาขอโทษ แสดงความรับผิดชอบค่ะ จันจิบอกว่าในกรณีที่มีดราม่าเรื่องเปิดแฟลชในคอนบรูโน่ มาส์จันจิไม่ได้เป็นคนต้นคลิปค่ะ แต่จันจิเปิดแฟลชถ่ายคลิปทำให้ผู้อื่นที่อยู่ด้านหลังเดือดร้อน จันจิน้อมรับในการกระทำครั้งนี้ว่าผิด ไม่มีมารยาทและไร้ซึ่งการไตร่ตรอง จันจิไม่สามารถย้อนเวลาได้ จันจิได้รับบทเรียนและจะไม่ทำอีกค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนเลยค่ะสำหรับสายคอนเทนต์ จะไปทำคอนเทนต์ที่ไหนก็ต้องดูดีๆนะคะ ว่าการกระทำของเรานั้นรบกวนคนอื่นอยู่หรือไม่ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ